ตอนแรกผมกะว่าไม่เข้าไปจุดนี้แล้วนะครับเพราะได้ข่าวว่าทางท้องที่ได้เข้าไปแล้วเกริ่นให้ฟังนิดนึงนะครับตรงนี้เนี่ยมีอยู่สี่ครอบครัวนะครับเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยแล้วทั้งสี่คนเนี่ยคือไม่แข็งแรงทั้งคู่เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนสังเกตดูเดี๋ยวเพื่อนลองสังเกตจากท่าเดินท่ายืนของพวกเขานะครับและพวกเขาก็เป็นคุณยายที่มีอายุเยอะๆกันแล้วครับง่ายๆก็คือไม่มีใครจ้างงานเขาแล้วครับสองในสี่คนนี้เนี่ยไม่มีลูกครับดังนั้นเนี่ยก็คือไม่มีคนช่วยอยู่แล้วส่วนอีกสองคนมีลูกครับแต่ว่าลูกเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันครับก็เลยไม่ได้มาช่วยอะไรแกปัญหาที่ทำให้พวกเขาทุกข์ใจมากๆก็คือเรื่องที่อยู่อาศัยที่หลังคารั่วจนน้ำเฉอะแฉะลงมาข้างล่างหมดแล้วแกก็กังวลมากๆในเรื่องของไม้ของแกครับว่าจะผุเข้าไปอีกขนาดหลังคารั่วยังไม่มีจะเปลี่ยนถ้าโครงไม้ผุพังต่ออีกแกกลัวจะไม่มีที่อยู่และนี่ก็เข้าหน้าฝนแล้วด้วยแถมมีปัญหาเรื่องห้องน้ำที่พังจากกิ่งไม้ล้มทับอีกในเรื่องอาหารการกินไม่ต้องพูดถึงเลยครับเจียดเงินไปซื้อข้าวสารทีละกิโลสองกิโลครับในส่วนของกับข้าวบางครั้งไม่มีครับคุณยายอายุเท่านี้แถมไม่แข็งแรงครับยังต้องไปงมหอยโข่งในคลองครับว่ามันอันตรายมากครับหากว่าเกิดหน้ามืดหรือเป็นลมในตอนนั้นจะทำยังไงครับบางมื้อพริกแห้งตำให้ป่นผสมน้ำปลายังต้องเอามาแบ่งกันนะครับคิดดูเลยครับผมมามาจุดนี้หลายครั้งแล้วครับแต่ว่าผมยังทำอะไรไม่ได้เพราะว่าผมยังไม่เจอตัวเจ้าของที่ดินนะครับเพื่อที่จะขออนุญาตเขาเพราะที่ดินที่อยู่นี้ไม่ใช่ที่ดินของยายทั้งสี่คนนะครับแกอาศัยเขาอยู่รอบก่อนๆที่ผมเข้ามาก็มีคนเห็นคลิปของแกนะครับว่าแกเนี่ยเลี้ยงหมาด้วยก็มีคนว่าแกเหมือนกันครับว่าจนแล้วก็ยังจะเลี้ยงหมาอีกไม่มีจะกินแล้วยังจะเอาหมามาเลี้ยงลองคิดว่าเราไปเป็นเขาดูสิครับมีอายุที่เยอะๆสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอยู่ในวัยไม้ใกล้ฝั่งเราจะหาหมามาเลี้ยงไหมแล้วถ้าเกิดว่าหมานั้นมาอยู่เองเราจะขับไล่หรือตีหรือทำร้ายมันไหมมันจึงเป็นคำตอบที่เข้าใจได้ของภาพที่เห็นไงครับลืมบอกไปยายมีรายได้คนละหกหรือเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนเท่านั้นแหละครับแล้วก็ครึ่งหนึ่งอะครับต้องเอาไปส่งฌาปนกิจมาถึงตอนนี้ก็จะมีคนถอนหายใจเฮ้อในเรื่องของเงินฌาปนกิจใช่ไหมครับคนเรามีความเชื่อที่แตกต่างกันนะครับอย่างยายสี่คนเนี่ยแกคิดว่าแกน่ะยากจนมากอยู่แล้วและลูกๆหลานๆก็ดูแลแกไม่ได้อยู่แล้วก็ยากจนเหมือนกันถ้าเกิดว่าแกจากไปเนี่ยเงินทำศพก็ไม่มีก็จะเดือดร้อนคนที่อยู่ข้างหลังอีกครับแต่ก็มีส่วนที่จริงเหมือนกันนะครับวัดบางที่บางจังหวัดเนี่ยถ้าเกิดจะเผาเนี่ยคือเสียเงินนะครับไม่มีเงินเผาไม่ได้นะครับผมก็แอบสงสัยลึกๆเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนว่าเอ้ยเวลาเราทำบุญเนี่ยเราก็เอาเข้าวัดเข้าวัดกันนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจะต้องพึ่งทางวัดในเรื่องแบบนี้ครับเราต้องเสียเงินนะครับอันนี้คือเฉพาะบางวัดนะครับผมไม่ได้หมายถึงทั้งหมดนะเอาละครับพอหักเงินฌาปนกิจออกดังนั้นก็จะเหลือเงินเดือนเพียงแค่สามร้อยเท่านั้นละครับโดยเฉลี่ยนะครับและเงินที่เหลือก็เอาไปซื้อข้าวสารได้แค่หนึ่งกระสอบเท่านั้นละครับเห็นเห็นอยู่แล้วว่าไม่พอครับและถ้าเกิดว่าจะโชคดีบ้างก็คนเสื้อเหลืองเนี่ยแหละครับจะมีคนจ้างออกไปทำงานข้างนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งนานๆครั้งแต่พอเขาออกไปแล้วเขาได้มาสมมติว่าสามร้อย สี่ร้อยเนี่ยเขาก็จะมาแบ่งพี่ๆน้องๆเขาอย่างนี้แหละครับเห็นไหมครับว่าชีวิตของเขามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับพอมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยผมก็ขอแค่ว่าเอออย่าไปว่าเจ้าหน้าที่หรืออย่าไปว่าใครเลยครับเพราะว่าไม่ได้มีแค่ครอบครัวนี้จุดเดียวนะครับที่พวกเขาจะต้องดูแลงบประมาณก็มีจำกัดบางทีก็ต้องรอมีคนลำบากในพื้นที่เยอะแยะมากมายครับแล้วก็ปัญหาก็เกิดขึ้นทุกๆวันครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็คือดูแลไม่ทั่วถึงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับเราเองที่เป็นชาวบ้านปกติทำได้ช่วยเหลือได้ตามกำลังของเราเราก็ทำกันครับให้คิดซะว่าใครทำใครได้แค่นั้นเองครับ
มันก็เครียดด้วยกันทั้งนั้นแหละเพราะคือว่า
เขามาถ่ายรูปให้แล้วแหละ
มาถ่ายรูปไปแล้ว
แต่จะมาเปลี่ยนเมื่อไหร่ไม่รู้
พี่สาวบอกเขาจะมาเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ไม่เราก็ไม่รู้เขาไม่ยังจะว่าเขา
เขามาถ่ายรูปไปแล้ว
เขามาถ่ายรูปไป ไปแล้วเขาไม่ป้าก็รู้อะ
เดี๋ยวถ่ายรูปไปแล้วเดี๋ยวเขาก็มาทำให้เองอ่ะ
ฝนตกทีไม้ไม้เปียกหมดนี่ไงไม้มันจะเปียกตามไม่น่านับตามแปรป้าก็แปร
เดือนแล้วเนี่ยก็หลายเดือนแล้วล่ะ
คือว่าเครียดคือว่าเดี๋ยวพลาไม้ผุแล้วจะทำไงสังกะสีผุก็ไม่พอแล้วไม้ผุอีก
เดี๋ยวเขาก็มาเปลี่ยนให้เองอ่ะก็ถ่ายรูปไปแล้ว
มันมันก็ขึ้นเรื่องลมเขาเนี่ย
เราก็ได้ยินไปพร้อมๆกันนะครับว่ามีเขามาถ่ายรูปไปแล้วครับแต่ว่าจะมาช่วยเมื่อไหร่ไม่รู้นะครับเพราะเขาก็รอกันด้วยความหวังเนี่ยแหละครับตอนนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วก็เข้าใจได้ครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยงบประมาณมันไม่ได้มีครับมันก็อาจจะไม่ได้ดังใจเรานะครับถ้าอยากช่วยเร็วทำเร็วบางครั้งก็ต้องลุยกันเองก่อนอย่างเงี้ยนะครับส่วนผมเองก็เป็นเพียงแค่ชาวบ้านคนหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่ได้มีทีมงานไม่ได้มีองค์กรไม่ได้มีหน่วยงานอะไรนะครับเป็นชาวบ้านเหมือนกับที่เพื่อนนั่งดูช่องของผมอยู่นี่แหละครับเป็นคนธรรมดาแบบนั้นเลยแค่อยากทำความดีช่วยคนที่ลำบากตามกำลังของตัวเองเท่านั้นเองครับ
นี่ก็ออกกลางนาพอซื้อข้าวซื้อกับข้าวกินเนี่ยน้องสาวเนี่ยป้าก็ไป
ออกนาได้แล้วเหรอ ออกไปทำนาได้แล้วใช่ไหมครับ
ไปเก็บหญ้า
ไม่ใช่ นั่น
ไปเก็บหญ้าเหรอครับ
เก็บหญ้าเก็บหญ้าเก็บ
เก็บหญ้าในข้าว
ไปจ้างทำนา
วันละสี่ร้อย
ร้อยสี่ร้อย
เออ
ป้าป้าก็จ้างรถเขาเช้ายี่สิบเย็นยี่สิบ
อ๋อ ก็เหลือสามร้อยสี่สามร้อยหกสิบ
ก็เหลือวันละสามร้อยหกสิบ
เออเนี่ยลำบาก
ป้าไม่จ้างรถเขาป้าก็ไม่มีรถ
วันก็เหลือสามร้อยหกสิบ
ไม่ไปไม่ได้
ไป
แล้วสามคนนี่กินอะไรล่ะทีนี้
ไม่
กินลมอ่ะยายก็กินลมไปก่อน
ไม่ได้ ไปไม่ได้ไปไม่ได้
หมด มีอยู่สามสี่มื้อหมด
นี่ก็ไม่ไปเลยเขาไม่เอาเขาไม่
มือยาย
หมดแล้ว
เอาลูก
นี่ยังไม่ค่อยนั่นเลยนะ
ไม่มีนั่งจอแล้ว
ไม่เอาแก่แล้วไม่เอา
คือผมผมผมถามหน่อย
นั่งจอแล้วตอนเนี้ย
คือมีมีมีคนอยากรู้ ก็คือเขาสงสัยว่า บ้านบ้านบ้านใครที่มีหลานมีลูกบ้าง
บ้านมีหลานมีลูกเหรอ
อ่าของของใครที่มี
น้องก็มีลูกนี่ก็มีลูกแต่นี่ไม่มี
อืม
อ๋อคนเดียวใช่ไหมพี่ใหญ่
นี่น้องนี่ก็ไม่มีไม่มีเลยลูกเต้า
เขาไม่มีลูก
อ๋อ
ไม่มีเลี้ยงหรอ
นี้มั่ง
ว่ามีลูกแต่เขาก็มีครอบครัวกันฐานะเขาแย่ๆกันทั้งนั้น
เขาก็มีครอบครัวไปเลี้ยงเขาก็รับภาระนี่ก็ต้องหากินคนเดียวเหมือนกันเลยก็แกก็แก
แล้วแล้วแล้วคำถามคือว่า
อืม
ลูกหลานเขาให้เราบ้างไหม
ไม่ให้อ่ะ
ลูกลูกละโอ้ยเขา
ไอ้หนูเงินน่ะถ้าเงินไม่ให้
หนูเอ้ยเขาทำของเขากินกันน่ะไม่ไม่ไม่
ไอ้ของกินก็มีบ้างแต่เงินไม่ให้
ลูกหลานไม่ได้ให้คือ
มาให้หรอก
ของกินเขาก็แบ่งให้จนน่ะ
ทำกินของตัวเอง เอาแล้วข้าวที่ครั้งที่แล้วหมดแล้วเหรอ
เที่ยงแล้วไม่มีเหลือเลยหมด
หมด หมดแล้วไม่มีแล้วลูกเอ๋ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแลกกันแล้ว
พรุ่งนี้วันที่หนึ่ง
แลกบัตรรัฐแล้ว
วันที่หนึ่งเขาให้มาสามร้อยใช่ไหม
ทุกวันที่หนึ่ง
บัตรแห่งรัฐก็สามร้อยทุกเดือนไปลูก
แล้วเราก็เอาไปแลกข้าวสารกับข้าวกินอะไรกันนะ
วันนั้นป้าไปซื้อไข่ร้านนี้มาสี่ลูกสี่ลูกยี่สิบ
ทั้งลูกทั้งหลานนายหนอ
นานๆซื้อขนมไปทีนึง
มันไปว่ากับข้าวเลยว่าขนมมันไม่เคยกินหรอกนานๆนอน
ลำบากเนี่ย นั่นก็โอ้ใช่ ไม่ให้เหรอ
จะได้กินมาสักมื้อ
เออ
เอาแล้วเรากินอะไรอ๋อได้แต่กินแต่ข้าวที่เราเอาไปแลกมา
กินข้าวกินข้าวกินน้ำหิวก็รอน้ำหิวก็รอน้ำกินเข้าไป
เออ ไม่ใช่ก็เนี่ยมัน
เขาก็ฐานะแย่แต่เขาก็ทำงานเขาร่างกายเขาแข็งแรง
เออเขาก็ยังพอทำงานได้
ก็มียายนี่แหละ
ถือว่าป้าเนี่ย
ไม่มาเที่ยวเลย
ตอนนั้นเราไปกันหน้าพี่สาวโรงงานที่ไหนก็ไปทำกันตอนนี้ว่า ไปทำโรงปูนอันนี้ว่าเขาโยนปูนมาป้าก็รับไม่ทันเนี่ยโยนโยนโยนกันอยู่เนี่ยนี่กระแทกแล้วนี่เนี่ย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 
นี่นะลูกตะบ้าลูก ลูกตะบ้า
อันนี้ดูจะบ้า
เนี่ยเนี่ย
ลูก
หลุดไปไหนไหม
นี่กระแทกเลยโอ้ยลงมาบวมนี่น้องน้องสาวพาไปหาหมอเลาะหนูเอ้ย
เดือนหนึ่งใช้ตังค์คนละเท่าไหร่เนี่ยถึงพอเนี่ย
โอ้โหหนู หนูเอ้ยนี่
กินประหยัดเอาเลย
ป้าป้าบอกตรงสามร้อยเหรอสามร้อยป้าได้ข้าว
กินประหยัดประหยัด
เอาข้าวไม่ได้กินเงินเอาข้าว
โอ้ยตายเลย
ทุกเดือนเอาข้าวอย่างเดียว
ป้าเอาข้าวอย่างเดียวเลยเพราะว่า น้องสาวบอกว่าเองเองเอาข้าวอย่างเดียวเอาไม่เอาข้าวแล้วแล้วจะเอาตังเอาข้าวที่ไหนหุงกิน
เอาข้าวอย่างเดียว
สามร้อยเนี่ยถ้าเอาข้าว
น้องสาวเขาว่า
ไม่เคยได้อะไรข้าวอย่างเดียว
น้ำมันไม่ได้
เออ
ได้ข้าวอย่างเดียว
เออ
ได้ข้าวอย่างเดียวสามร้อยเท่านั้นเองอ่ะหนูเอ้ยบอกว่าไม่ได้อะไรทั้งหมด
ไม่เคยเอาอะไรอ่ะ
อ่ะแล้วข้าวสามร้อยนี่อยู่ได้ถึงครบเต็มเดือนไหม
โอ้โห
เอาโอ้
อาทิตย์นึงก็หมดแล้ว
ไม่ถึงยังไม่ถึงยังครึ่งยัง
อ่ะแล้วคำถามต่อเลยคือแล้วที่เหลือล่ะเอาเงินจากไหนซื้ออ่ะเดี๋ยวแล้วเนี่ยป้าเนี่ยได้สามร้อยซื้อข้าวแล้วข้าวอาทิตย์เดียวหมดเนี่ยแล้วที่เหลืออีกสี่สามอาทิตย์อ่ะ
นู่นอ่ะ
กินอะไรอะ
ช่วยซื้อหน่อย
ก็เนี่ยออกข้างหน้าก็ช่วยมาเนี่ยแล้วป้าไม่มีป้าบอกตรงป้าไม่มีปัญญามาทำอะไร
ป้ามีกลางนาก็ไปมีจ้างไม่มีก็ไม่ได้ไป
ช่วยซื้อ
เลยอ่ะคือว่า
ช่วยซื้อคืออะไรครับ
เนาะ
ช่วยซื้อข้าวไง
ช่วยซื้อข้าวให้ให้
หมายถึงช่วยซื้อข้าวให้เขาเหรอครับ
อ่า
ก็น้องน้องอ่ะน้องน้องป้า
แต่น้องสาวเขา
น้องสาว
มีกลางนาก็ไปไม่มีก็ไม่ได้ไป
อย่าลูก เออนี่
มีอยู่สามสี่มื้อหมดแล้ว
น้องสาวเขา
<laughs> กลางนา
แล้วเนี่ยหยุดอีกแล้วไอ้แบบเครียดบอกว่าเครียดไม่มาเอาไหนกินบอกว่า
ไอ้ของกินนะนะกับข้าวก็ลูกก็มาให้มากนานๆหนแต่เงินไม่เคยให้ไม่มีใครให้
อ่ะ ป้าบอกตรง เนี่ยพี่สาวเนี่ย
เงินไม่มีใครให้
พูดก็พูดหนูป้าป้าไม่อายนะหนูนะทั้งสองคนพี่สาวตำน้ำพริกไอ้ตำน้ำไอ้ไอ้ไอ้พริกแห้งๆเขาตากแดดแล้วตามตามป่นๆแล้วก็ให้มามะนาวบีบไปน้ำปลา
ไปกินหนูแห้ง
คลุกข้าวกินไงมีผงมีผักก็อะไรก็
เอาไปคั่ว ไปกินหนูมันแห้งเราเอาไปคั่วคั่วแล้วก็มาตำ
จิ้มกันส่งไป โน่นโน่นไป อย่าเลือก
ตำแล้วก็เอาไว้ใส่น้ำปลา
อ่า ได้
ชูรสน้ำตาล
ไม่รู้เอาป้าก็ไม่รู้ว่ามีอะไรก็จิ้มจิ้มกินไป
มะนาว คลุกข้าวกันหาผักจิ้มเนี่ย
หาผักจิ้มเอา
อ๋อ
ป่นป่นพริกแล้วพี่หนูแห้งๆอ่ะ
กับพริกขี้หนูใส่น้ำปลากินกับข้าวเอา
เออกินไปงั้นน่ะหนู
แล้วมีผักอะไรก็มาจิ้ม
นี่หนูมันมีมันมีผักบุ้งในคลองเขาก็มันก็ฉีดยาตายหมดแล้วอาศัยผัดอาศัยมาต้มจิ้มน้ำพริกไม่มีแล้วผักบุ้งก็ไม่มีกิน
มุ่งในคลองเขา
ไม่มีกินอะไรเลย
เขาไม่ให้ปลูกเขาไม่เอาไว้แล้วเขาเอาขึ้นหมดเลย
หมด
จะคนรวยไงที่อยู่นะ
บางทีป้าก็ลงคลองจับหอยอ่ะหอยเอาเอามาผัด
โธ่ ลูกเอ้ยเนี่ย นี่นี่ไปจับหอยในคลองอะหอยเจอะเนี่ย
ไอ้หอยเชอรี่อ่ะ
พอมีอะไรก็แบ่งกันอย่างนี้เหรอ
เออ ไม่แบ่งหรอกบ้านใครบ้านมันต่างคนก็ต่างอด
เอออด
อดเหมือนกัน
เออ
อันนี้คือตำพริกไปให้เขาส่วนส่วนนู้นหาได้ข้าวมาก็มาแบ่ง
บางที ไม่ไม่เขาเขาทำเยอะไงเขาทำเยอะเขาก็เอามาให้ป้าคลุกข้าวกิน
เออแบ่งกัน เอามาใส่น้ำปลาข้นๆบีบมะนาวน้ำตาลชูรส
เออใส่น้ำปลาคลุกข้าว
คนๆก็ แต่เราแข็งแรงเหมือนเมื่อก่อนเราไม่กลัวหรอก
ตอนนี้ไม่แข็งแรงแล้วเขาก็ไม่จ้างด้วย
เออ ไปไม่ไหว
ผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่ได้กันแล้วเห็นได้ข่าวว่าใครเขาจะเข้ามาดูมาอะไรกัน
โนมี
แรกเขามาดูแล้วเขามาถ่ายรูปจะเปลี่ยน
มาถ่ายรูปบ้านเขาก็หายไปแล้ว
เขามาดูบ้านอย่างเดียวมาดูเนี่ย
เออหลังคา
นี่ไงครับที่ผมบอกว่าการให้เงินหรือการให้ของอ่ะมันเป็นอะไรที่ทำไม่ยากเลย แต่มันก็ไม่จบด้วยเหมือนกันเพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ของหรือเงินหมดนะครับเขาก็จะกลับมาสู่สภาพเดิมอดอยากเหมือนเดิมหิวโหยเหมือนเดิมอีกและสำหรับผมมันก็ไม่ง่ายนะครับในการเอาของมาให้พวกเขาอะครับเพราะผมต้องขับรถมาประมาณห้าร้อยกิโลอะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่แนวของผมเลยแต่ผมก็ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เพราะที่ตรงนี้ผมยังไม่ได้เจอเจ้าของเลยครับเพื่อนที่ไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ก็จะไม่รู้ครับว่าที่ตรงนี้ครับน้ำท่วมครับปลูกอะไรก็น่าจะยากหน่อยน่าจะตายแล้วก็ดินก็เป็นดินเค็มด้วยครับน่าจะยากเลยแล้วถ้าเกิดว่าทำไม่ได้แล้วผมก็ทิ้งไปอีกคนนึงครับคนแก่สี่คนเนี่ยครับลำบากแน่ๆเลยครับแล้วก็โชคดีที่วันนี้ได้เข้ามาอีกรอบหนึ่งครับก็มาเจอสภาพที่เขาลำบากนั่นแหละครับก็ต้องออกไปหาเสบียงให้ยายทั้งสี่ได้อิ่มท้องไปอีกสักระยะหนึ่งครับเพราะว่าสภาพเขาแย่กันเหลือเกิน
โอ้โหพระคุณนะ
อันนี้
เออหนูหนูเดี๋ยว
อันนี้มีคนเขาฝากมาร่วมบุญด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
ไม่ไม่แต่
โอ้โหป้าอย่าไหว้ผมเลยโถเอ้ย
โอ้ยลูกเอ้ยลูกเอ้ย
โอ้ยอย่าไหว้ผมเลยอย่าไหว้
พูด
เออว่า
ผมเลย
น้ำตาไหลลูกเอ้ยเนี่ยดูเย็บ
ลูกเออพระคุณนะ
โอ้
หวัดดีนะ
ผ้านะมันรู้สึก
ไอ้หนูหวัดดีลูกเออ
เออหนู
โอ
เออดี้มากเลยลูกเอ้ยไม่มี
เออพระคุณเอ้ย
ป้าป้าจะนั่งน่ะป้านั่งมอง
เออ
นั่งกับพี่สาวเขาว่าเออหนูว่ามันคงจะลืมลืมหรือเปล่าหรือว่าเราก็โถยังคิดอยู่ว่าเออไม่มี เนี่ยน้องสามคนเนี่ย
ไม่มีใครก็ให้หรอกลูกไม่มีใครให้
หนู ไม่มีใครมาให้ป้ากันหรอกนะลูกๆนะเออป้าก็ทิ้งนะลูกนะ เออน้ำตาไหลนะพูดน้ำตาไหลป้านะบอกเออ
อันนี้หมู
อืม
เออพี่สาวบอกมันนุ่นพี่สาวนุ่นบอกสงสัยเขาไม่มาแล้วมั้งพี่สาวก็มองเนี่ยหน่อยมอง
นี่มาเอาเนี่ย
เออเนี่ยเป็นแบบเนี้ย
ไม่
น้ำตาไหลเลยน้ำตา
คนคน
ป้าอยากได้ข้าวอย่างเดียวอย่างอื่นนะป้าไม่ไม่คิดอะไรนะลูกนะ
ป้าก็ต้องกินอย่างอื่นด้วย
มาออกกลางนาได้
อยากได้
เออ
สามสี่
ข้าว
เออขอบพระคุณมากลูกเอ้ย
วันมันก็หายไปแล้ว
เออป้าอยากได้ข้าวนะ
ไม่ไม่เป็นไรครับป้าไม่ต้องไหว้ผมหรอก
เออ
เออเนี่ยเนี่ยเออหาขวดแบบนี้หายากเลยล่ะ
เออบอกคุณนะ เนี่ยเดี๋ยวมีแฟนหรือยังอ่ะ
เดี๋ยวเอากระป๋องมาให้แม่ลูกกระป๋องอ่ะ
เดี๋ยวถ้ายังไม่มีมาหายายนะเดี๋ยวหาให้
เออขอบคุณ
<laughs>
วันนี้
มันจะมีพวกน้ำพริกอะไรอย่างนี้อยู่ด้วยนะครับกระเทียมพวกนี้นะครับป้า ยาย
อันนี้น้ำ
หมูเหมืออะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
อันนี้กองของเราเอาไปนะ
เนี่ยถ้ายายตายมาเผายายด้วยนะ
จ้ะ ไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวมันก็โดนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกฉันมันก็ไหม้
ไม่ผมไม่มาก็ไม่อยู่ดีใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องมาก็ไหม้
<laughs> อันนี้ฟักทองฟักทองก็เอาไปผัดไปไปอะไรกับหมูเอานะ
อ่า
ยายก็มือแต่ว่าอะไรเลย
ฟักทองมีฟักทองมีฟักแฟง มันมีของสดด้วยหมู
เออแบบว่า
ผมก็ไม่ได้อยากให้กินปลากระป๋องกันอย่างเดียวนะ
ยาย
ในกล่องสีเหลืองอันนั้นเป็นมังคุดนะครับทั้งกล่องเลยเป็นผลไม้นะครับ
เลยขอให้ร่ำขอให้รวย
ครับครับครับ
ขอให้ร่างกายมันแข็งแรงลูกพระคุณนะ
ยายอันนี้เป็นน้ำพริกนะยายไปแกะกินนะไม่ใช่ขนมนะเป็นน้ำพริก
ค่ะขอบคุณมาก
น้ำพริกเนี่ยไปกินกับข้าวได้เลยคลุกข้าว
ไม่
มีฟักมีฟักทอง
เออเนี่ย
มีหมูมีไข่
เออเออไอแฟนเนี่ยยายชอบแกงส้ม
น่าจะได้กับข้าวหลายวันอยู่
เออ
ขอบพระคุณมากให้ร่ำให้รวยนะคุณ
เดินทางปลอดภัยกันนะลูกเอ้ยขอร่างกายมันแข็งแรงลูกขอให้เจ็บขอให้จนขอให้ร่ำขอให้รวยลูกเอ้ยพระคุณเอ้ย
ไม่แวะมาเยี่ยมพวกป้ามันก็ได้ไม่ต้องซื้ออะไรมาหรอก
เออ
ไม่จะเอาของมาลองมาคุยกันบ้างนะ
นะลูกนะ แต่ว่าคิดถึงป้าก็นี่เดี๋ยวคอยมองไปว่าเออ
เออไม่มาคุยกันเลยลูกเอ้ยเงียบไปเลยไปกันยังไงไม่รู้
นี่มองจังเลยมองมาอยู่นั่นน่ะ เออ
ไอ้หนูไม่มาเลย
เออเนี่ยโหยพูด
ไม่มาหาไม่มาคุยกันเลย
เนี่ยคอยมองนะรถรถวิ่งวิ่งเนี่ย
เออ ก็ไม่ลูกชายคนเดียว
โอ้โห บ่นบอกว่าเขาเขาก็มาแต่นี้เขาจะ
สองคนไม่มา
บอกมาคุยกันมั่งเถอะ
มา เออเขาก็มาหาอยู่แล้วละก็พูดอย่างนี้
จะเป็นยังไงกันเงียบกันไปหมด
เออเงียบไปหมดเงียบไปหมด
แล้วยายเนี่ยไม่ต้องหวังว่ายายจะไปต่างจังหวัดนะไม่มีหรอกไปไม่ถูก
เออ อะไรหนู อ๋อกินหมากแล้วเนาะเออกินหมากเอาถึงแม่นะถึงแม่
เฮ้ย ไอ้หนูกินมากัน
เออกินหมากค่ะ
แม่ มาแค่มาสด
หมากก็หมาก
หมากแห้งหมากแห้ง
ก็หมากภูแบบแม่แบบแม่กินไงเหมือนกัน
หมากแห้งหมากแห้ง
เออหมากแห้งหมากสดแพง
เออหมากหมากเหมือนกันเออ
เขาว่าคนกินหมากฟันทนนะ
เออไม่ไม่มาหักไม่หัก
แล้วมีครอบครัวยังเนี่ยหนอ หนูยังไม่มีเดี๋ยวหาคน
มีแล้ว
เออ
เนี่ย
แหม
เอาคนขยันคนที่เกียจไปเอามัน
<laughs>
คุณบางคุณไม่ไม่ผลไม้ไม่เคยซื้ออะไรกินกันหรอก
ไม่มีตังค์จะซื้อแล้วไหน
ไม่เคยกินเลย
ลุงเงาะเอ้ยมังคุดเอ้ยมากันมาป้ากัน
ครับ
เออไม่เคยซื้อผลไม้กินกันอ่ะ
อยู่ได้ไหมเนี่ย
มันมาประกาศเปิงเปิง
เมื่อเมื่อรอบที่แล้วผมซื้อทุเรียนมาให้ได้กินไหม
แต่แต่โอ้จะกิน
อ่าได้กินยัง
อร่อยปูดีจังเลย
เออมันฟูผู้ใหญ่หนุ่มเห็นป้า
ดี
ได้ได้พอยังยังโถจะเอาอะไรมาพอแล้วผู้ใหญ่ว่ากลางนาก็ไม่เดียวเออพยายามสิพยายามพยายามให้ได้นะปีละหนผู้ใหญ่หนุ่มอะ
จะพยายามทำไงเนี่ยเราพยายาม
ได้อะไรอ่ะได้อะไรครับ
พยายามเก็บเอาไว้ส่งชาวค่าตัวค่าชาวนักกิจพยายามเก็บ
ชาปนกิจนี่ส่งนี่
ปีใหม่ทีหนหนึ่ง
เออสามพันสี่
สามพันกว่าบาท
สามพันสี่อ่ะ
ตายเมื่อไหร่ก็ได้
นะอย่างเงี้ย
เราจะใช้ตอนเราตายจริงๆเหรอ
เออ
ได้ตอนเดียวได้แค่นั้นแหละที่ยังไม่ได้ไม่ให้อ่ะ
อ่า เดี๋ยวตอนเราตายเราก็ซื้อขนมกินอิ่ม
เออ
เอาไว้ทำศพได้มีเงินทำศพ
เออ
ถ้าเราไม่ส่งไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ลูกไม่ได้เลยหมดสิทธิ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยลำบากไม่ได้
์หมดสิทธิ์ตัดตัดหมดสิทธิ์
ไม่ได้หนูไม่ได้
เดี๋ยวนะถ้าเกิดเราไม่ส่งแล้วยังไม่มีใครเผาเราเหรอ
ไม่เผาได้แต่นี้ว่า
มีคนเผาแต่เงินที่เราส่งมาแล้วเราก็ไม่
ไม่ลูกหลานมันไม่มีเงินนะเจ้
ไม่มี
ได้
ไม่มีเงินทำให้เรา
ตังค์อะสิไม่มีตังค์เผาเราไอ้ไม่มีตังค์ช่วยเราถือว่าทำของทำของอะไร
ไม่มีตังค์ทำศพ
อย่างเราตายเนี่ย
อะไร เออ
ลูกไม่มีเงินทำศพให้พวกให้พวกป้า
เออไม่มีเงินทำศพ
อืม
เรา ลำบากเลยคือว่า
ลำบากแบบไหน
แล้วแล้วแล้วเราจะได้สักเท่าไหร่อ่ะเวลาที่เราเสียชีวิตไป
แสนฝ่าแสนฝ่า
แสนฝ่า
แสนกว่าๆใช่ไหม
อ่าแสนฝ่าฝ่า
ถ้าเราตาย
ก็คือง่ายๆคือเก็บไว้ให้ลูกช่วยเอามาทำศพเรานี่แหละ
ใช่
เออ
ใช่ไหม
นั่นแหละ
ไปส่งที่ที่ธกสนู่น
อ่าที่เขาบอกกับป้า
ใครเป็นคนดูเรื่องไอ้ชาปนิชาปนกิจเนี่ยครับ
ก็
ใครเป็นคนดูอะฮะ หมายถึงเจ้าหน้าที่หรือว่าใครเป็นแค่ผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นบุค
เออเออเออผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ดูเรื่องฌาปนกิจอย่างเดียวเลยใช่ไหม
อ่าชาวนักกิจนี่
ผู้ใหญ่หนุ่มอ่ะ
คือว่าถ้าถ้าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บอกว่าถ้าเราเสียโตเสียโคมไป เงินเงินที่เราจะทำทำศพหรือทำอะไรอ่ะไม่มีใครเขาจะมาให้เราเพราะเราไม่เข้าชาวนักกิจไงถ้า
เออ
ถ้าเรามีชาวนักกิจเราเคยยืมเขามาก่อนประมาณสัก ประมาณสัก แล้วแต่ที่เราจะเอามาก่อนแล้วแล้ว
แล้วแต่เขาจะให้เราได้ตอนไหนก็มีใบมรณะ
เออให้เราเอามาทำของซื้อนู่นซื้อนี่อย่างเงี้ยหนู
ครับ
ไม่งั้นเราไม่มีตังค์เอาไอ้ซื้ออะไรจะอะไรไงให้ให้กับแขกที่มาอย่างเงี้ย
เออ
แล้วใครจะมา
เออ
มาเอาเงินที่ไหนทำศพ
ใครก็เออใครก็จะมาแบมือกับเรา
ยายกลัวว่าจะไม่มีใครทำศพเราเพราะว่ามันไม่มีเงินก้อนใช่ไหมยายก็เลยพยายามจะส่งมันไปเรื่อย
อ่าอย่างเงี้ย เออพยายามส่งไป
ใช่ลูกใช่
แล้วลูกก็แย่ๆทุกคนอ่ะ
เออเนี่ยมันต้องต้อง
ๆอันนี้คือเขาให้ส่งเป็นปีใช่ไหม
อ่า
ปีละสาม
ปี
ปีละหน
อ่าสามพันกว่าบาท
สามพันแต่แต่ยายก็คือเอาเอาไอ้หกร้อยที่เขาให้ยายนั่นแหละเก็บไว้
อ่าก็กินบ้างเก็บบ้างเงี้ย
เออ เนี่ย
เออ
ก็พอซื้อกินบ้างเก็บบ้าง
ก็ถึงได้บอกว่าป้านี่เนี่ย
เหมือนกันเนี่ยสามคนเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ลองเก็บให้ได้สามพันฝาต่อปีปี
ต้องเก็บให้ต้องเก็บให้เขาไป
เออเหลือเราก็กินบ้างซื้อข้าวบ้าง
เหลือเราก็ซื้อข้าวมั่งซื้อกับข้าวมั่งปลาน่ะ
ขาดไม่ได้ขาดเขาตัดสิทธิ์เขา
เออ
เออดีค่ะดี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 ไป
บอกว่าปีมันส่งกันไม่ได้ไงหนเดียวว่างั้นส่งได้ไม่เอาเงินที่ไหนแล้วลูก
ใคร
ไม่หรอกป้าแค่ป้าบอกว่า
ไม่มีรายได้มีแค่หกร้อย
รายได้ก็ไม่มีมีแค่หกร้อยหก
สิบสอง
ก็
ร้อยส่ง
ก็จะว่าไม่กินก็กินมั่งกินมั่งก็ก็เก็บไปส่งชามได้กินมั่ง
กินมั่งเออเก็บไปมั่ง
ผมไม่อยากให้ยายแบบว่ากินแต่ข้าวแล้วก็ปลากระป๋องผมอยากให้มีผักไว้กินกันบ้างแบบไม่อดอะไรอย่างเงี้ย
นางเนี่ยคุยกับน้องสองคนในเกียที่ลุกไปเนี่ยคุยกันไปก็ร้องไห้กันไป บอกกูอยากจะไปแล้วนะถุงยางสองลูกกระสอบผืนเงินเสื้อตัวหมวกลูกลมคันมืดไหนนอนนั่นตามปุ่มตามป่าถึงข้าวตายก็ตายไปจบกันที จริงยายนะลูก ยิ่งยายเครียดนั้นวันเนี่ยยายเครียดบงกงว่ายิ่งยาย ยายร้องไห้ทุกวันนะทุกวันยายยายก็ร้องไห้ ที่ยายหิวนะมันไปทำงานได้มันไม่กลับ มันก็ซื้อที่โรงงาน โทรยายหิวยายกินแต่น้ำมันพูดนะ
ยายหิวยายกินแต่น้ำ
จริงลูกยายมัน ที่พี่สาวบอกว่าข้าเว้ยเป็นกรรมอะไรของมึง บอกว่ากูก็ไม่มีตังค์ซื้อกูทำอะไรไม่ได้มือกูสองนิ้วเนี่ยเนี่ยหมอจะไปเที่ยวไปดูที หิวยายก็โทน แม่ให้หนูมาเนี่ย ดีใจลูกนะ ลูกตัวเองก็ใจไม่ได้ จริง
เนี่ยบอกบอก
คนบงกง
บอกคุณไหมเนี่ย
ไปเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อ
อ่าโชคดีนะขอให้เดินทางปลอดภัยลูกเอ้ยขอให้ร่ำขอให้รวยนะขอให้ร่างกายมาแข็งแรงลูก
อ๋อใช่เนี่ย โชคดีโชคดีโชคดี
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะมาทำอะไรพวกนี้ไว้ให้ยายไว้ไว้ทำกินดีกว่า
เออ
ผมกลัวยายจะอดกัน
โอ้
ขอบพระคุณมาก
อืม
แต่ว่าขอเวลาผมเตรียมตัวนิดนึง
โอ้ย
งั้นผมไปนะยายนะ
จ้าจ้าขอบพระคุณมาก
โชคดีลูก
ครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะทั้งสามคนนะลูก
ครับ ครับสวัสดีครับ
โชคดีลูกโชคดี
โปรดเข้าใจผมด้วยนะครับว่าผมไม่ใช่เป็นคนในพื้นที่บางอย่างเนี่ยผมไม่สามารถจัดการได้ ผมไม่ได้เป็นองค์กรหน่วยงานหรือมูลนิธิอะไรมันมีแค่ผมคนเดียวอะครับหลายเรื่องผมรู้สึกขัดใจแต่ก็ไม่อยากพูดอะไรออกไป
ครับสวัสดีครับ
เพราะว่ามันไม่ได้ส่งผลดีต่อใครเลย สิ่งที่ผมทำให้พวกยายตอนนี้ได้ก็คือในช่วงเวลาที่ผมอยู่เขาจะไม่อดแค่นั้นเองครับ
อีกปีหนึ่งมา โอเค <laughs> บายบาย